บางคนมี 1,000 บาทเขาบอกเขารวยแล้ว บางคนมี 10,000 บาทเขาบอกเขารวยแล้ว บางคนมี1 ล้านบาทบอกเขารวย บางคน10 ล้าน บางคนพันล้าน แสนล้าน เขาจึงบอกว่าเขาเป็นคนรวย คือนี่คือ รูปธรรม แต่เมื่อเราไปแตะถึงจุดที่เราบอกว่าเฮ้ยเรารวยอยู่เนี่ย เรามี1,000 บาทเรารวย กับอีกคนหนึ่งมีพันล้านบาทเขาบอกเขารวย พลังงานหรือว่าความรู้สึกเนี่ย ความรู้สึกของความพอเพียงในตัวเองเท่ากันเข้าใจปะ ความรู้สึกของความมั่งคั่งร่ำรวยในตัวเองของคนที่เขาบอกว่าเขามี1,000 บาทแล้วเขารวยกับคนที่มีพันล้านบาทแล้วเขารวยความรู้สึกหรือว่าพลังงานที่สั่นสะเทือนออกมาเนี่ยเท่ากัน แต่ รูปธรรมหรือว่าวัตถุที่เป็นกายภาพจำนวนมันไม่เท่ากัน นี่ดิมกำลังจะบอกว่า ความสุขคำว่าความสุขเนี่ยเวลาทุกคนปิติสุขอิ่มเอิบในความสุขทุกคนสั่นสะเทือนอยู่ในคลื่นพลังงาน เท่าเทียมกันหมด แต่สิ่งที่เป็นวัตถุมาตั้งกองอยู่ให้เห็นเป็นด้วยตาเนื้อเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน